รายงานผลการปฏิบัติงานไตรมาส หนึ่ง สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลยางตลาด สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยางตลาด ภายใต้การบริหารงานของนางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด บุคลากรกศน.ตำบลยางตลาดประกอบด้วย หนึ่ง นางมาริกาปมารเต ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สอง นางมยุราภูบุญทอง หัวหน้ากศน.ตำบล สาม นางสาวนภินดาเหล่าเดช ครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ กศน.ตำบลยางตลาด ตั้งอยู่ที่บ้านดอนยุงหมู่ที่สิบหก ตำบลยางตลาด มีอาคารที่เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน มีระบบไฟฟ้า ประปา และอินเทอร์เน็ต มีความพร้อมในการบริการทุกภาคส่วน ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย มีเว็บไซต์และเพจ เฟซบุ๊ก กศน.ตำบล ที่มีการรายงานการดำเนินกิจกรรมต่างๆ มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานกศน.ตำบลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการอย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลยางตลาด มีแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของกศน.อำเภอยางตลาด และได้จัดทำแผนรายงานผลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่องครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลยางตลาด มีนักศึกษาจำนวน หนึ่งร้อย คน โดยแยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามสิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หกสิบสอง คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดทำแผนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการบันทึกการเรียนรู้จัดทำแผนปฏิทินการพบกลุ่ม และจัดกระบวนการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ on hand และ onsite มีการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษาเพื่อติดตามผู้เรียน และให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ทางครอบครัวของนักศึกษา กศน.ตำบลยางตลาด ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามแผนปฏิบัติการได้อย่างมีคุณภาพ โดยผู้เรียนเข้ารับการอบรมบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของโครงการ และนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดังนี้ โครงการปฐมนิเทศพร้อมมอบใบสำคัญทางการศึกษาประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า โครงการเสริมสร้างพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยสำหรับนักศึกษากศน โครงการกีฬากศน.กาฬสินธุ์เกม โครงการขับขี่ปลอดภัยด้วยวินัยจราจรสำหรับนักศึกษากศน.โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิงสำหรับนักศึกษากศน.โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะมูลฝอยสำหรับนักศึกษากศน.โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันดีงามสำหรับนักศึกษากศน.โครงการเสริมสร้างทักษะการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต สำหรับนักศึกษากศน.ดำเนินการสอบกลางภาคประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลยางตลาด นำนักศึกษากศน.ตำบลยางตลาดเข้าทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบห้า คนเข้าสอบ สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสี่ ดำเนินการสอบปลายภาคประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวชี้วัดที่สี่ ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนเรียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไปสี่ภาคเรียน ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคในรายวิชาบังคับภาคเรียนปัจจุบันเทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาบังคับ ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ตัวชี้วัดที่เจ็ด การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลยางตลาด ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง วิชาการปลูกผักปลอดสารพิษจำนวน สอง กลุ่ม วิชาการสานเปด้วยผ้าจำนวน สอง กลุ่ม วิชาการทำน้ำยาล้างจานจำนวน เก้า กลุ่ม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยในชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิง ทุกโครงการมีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าและแผนปฏิบัติการ ตัวชี้วัดที่แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตรกิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อลดรายจ่ายคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ผู้จบหลักสูตรสามารถเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละหนึ่ง ร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ผู้จบหลักสูตรสามารถเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยน้อมนำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลยางตลาด จัดหมุนเวียนสื่อลงสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ และได้อ่านหนังสือกันอย่างทั่วถึงอย่างมีคุณภาพ มุ่งส่งเสริมการอ่านให้กับคนในชุมชนให้ครอบคลุมทั้ง เก้า หมู่บ้าน โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมประจำตำบลดำเนินการหมุนเวียนสื่อในพื้นที่พร้อมกับครูกศน.ตำบลอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สิบ แหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลยางตลาดมีแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนจำนวน เก้า แห่ง ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ภาคีเครือข่าย กศน.ตำบลยางตลาด มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายดังนี้ ร่วมกิจกรรมประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนสาธารณะหนองหมาจอกเทศบาลตำบลยางตลาด ร่วมเป็นคณะกรรมการฝ่ายจัดการประกวดขบวนแห่ประเพณีบุญคูณลาน และมหกรรมของดีอำเภอยางตลาด ณ ที่ว่าการอำเภอยางตลาด ร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต กิจกรรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล ณ หอประชุมอำเภอยางตลาด ร่วมจัดนิทรรศการฐานเรียนรู้การทำบัญชีครัวเรือน ในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลผลิตใหม่ ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนายเทวันภูคห้า ตัวชี้วัดที่ สิบสอง งานตามนโยบายเร่งด่วน กศน.ตำบลยางตลาดได้ดำเนินการจัดโครงการตามนโยบายเร่งด่วน ตามที่รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายจุดเน้นในการพัฒนากลุ่มเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้เรียน โครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างนวัตกรรมและผลิตสื่อการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนและพัฒนาคุณภาพการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาพาน้องกลับมาเรียน ตัวชี้วัดที่ สิบสาม การปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลยางตลาด ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพและการมีงานทำให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยการฝึกอบรมเพื่อเข้าสู่ช่องทางการประกอบอาชีพ และการเรียนรู้อาชีพเพื่อการมีงานทำ ส่งผลให้ผู้เข้าร่วมอบรมมีอาชีพและเกิดรายได้จนเป็น Best Practice ผู้ประสบความสำเร็จของการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน นางปานีกุลชโมริน ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานประชาสัมพันธ์องค์กร งานระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ งานประกันคุณภาพสถานศึกษา งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานทะเบียนนักศึกษาและวัดผลประเมินผล งานเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา งานโครงการส่งเสริมการอ่าน งานวิชาการสถานศึกษา การพัฒนาสื่อหลักสูตร นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา กศน.ตำบลยางตลาดขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ